คลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆที่มีเหรียญบาทที่ระลึก ท่านพลาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะบางวาระบางเหรียญมีราคาเกินหน้าเหรียญหลายร้อยเท่าแล้วนะครับ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ พบกับผมแบบนี้เป็นประจำทุกวันช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ กับเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์เหรียญที่ระลึก เหรียญหมุนเวียน บางคลิปวิดีโอก็มีประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ บางคลิปวิดีโอผมก็จะมีการจัดอันดับเหรียญที่หายากและราคาแพง เพื่อบอกให้เพื่อนๆรู้นะครับ เนื่องจากบางคนไม่มีเวลาศึกษา ถ้าดูคลิปสั้นๆนะครับ ก็จะทราบว่าเหรียญไหนผลิตน้อย เหรียญไหนหายากราคาแพงนะครับ สำหรับราคาเหรียญที่มีราคาแพงนะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิตนะครับ บางเหรียญผลิตน้อยแต่ไม่นิยมราคาก็อาจจะไม่สูงนะครับ แต่บางเหรียญนะครับจำนวนการผลิตสูง แต่มีความนิยมของนักสะสม ลวดลายของเหรียญก็สวย และหายาก จึงมีราคาที่สูงกว่าเหรียญที่ผลิตน้อยอีกนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมก็เลือกมา 5 เหรียญ 5 วาระที่หายากราคาแพง อยากให้เพื่อนๆดูให้จบคลิปนะครับ ผมเคยจัดทำคลิปมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปที่อัปเดตล่าสุดในปัจจุบันนะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงราคา เปลี่ยนแปลงอันดับนะครับ เหรียญ1บาทที่ระลึกชนิดราคา1บาท หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญที่ระลึกเป็นเหรียญโลหะสีขาวนิกเกิลนะครับ เริ่มประกาศใช้ครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2504 นะครับ ปัจจุบันเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา1บาท เนื่องในวาระต่างๆ ผลิตออกมาแล้วทั้งหมด 16 วาระนะครับ นอกจากนี้เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา1บาททั้ง 16 วาระ ก็จะมีจำนวนการผลิตที่แตกต่างกันด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมเลือกมาแค่ 5 อันดับที่เพื่อนๆอยากรู้นะครับ และมีราคาร้อนแรง เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเหรียญไหนผลิตน้อย เหรียญไหนมีราคา เหรียญไหนผลิตเยอะ แต่มีราคาสูงกว่าเหรียญที่ผลิตน้อย และปัจจุบันมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนมีเหรียญนี้ แต่อาจจะยังไม่รู้ว่าเหรียญนี้หายากและมีความต้องการของนักสะสม และสามารถขายได้นะครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 กันก่อนเลยนะครับ อันดับที่ 5 เป็นเหรียญที่ระลึกการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 8 เป็นเหรียญวาระที่ 8 เหรียญที่ระลึกนี้นะครับ เป็นความภูมิใจของคนไทยนะครับ ที่เราได้เป็นเจ้าภาพในการ จัดการแข่งขันกีฬาแหลมทอง ในครั้งนั้นเป็นครั้งที่ 8 นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับได้เปลี่ยนชื่อเป็นกีฬาซีเกมในปัจจุบันแล้ว จัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2518 ผ่านมาแล้วหลายสิบปีนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญนะครับ ค่อนข้างที่จะสูง แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ มีความนิยมและหายากนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญนั่นคือจำนวนการผลิตของอันดับที่ 5 นะครับ สำหรับราคาประเมินเหรียญสวยๆเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ 150 บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้นะครับก็มีราคาซื้อขายตามเว็บตามเพจอยู่ที่เหรียญละ 40 ถึง 60 บาทนะครับ อันดับที่ 4 อันดับที่ 4 เป็นเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมาร ผลิตเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2515 เหรียญนี้นะครับมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนการผลิตสูงแต่ก็เป็นที่นิยมนะครับราคาก็จึงสูงตามไปด้วยนะครับสำหรับจำนวนการผลิตสูงถึง 9 ล้านเหรียญแต่มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ 140 ถึง 190 บาท แต่ช่วงหลังๆนะครับราคาก็อาจจะลดลงมาบ้างนะครับ แต่ยังไงแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตเยอะแต่ราคาค่อนข้างที่จะดีนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ เหรียญ UNC หรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ต้องเป็นเหรียญที่ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยดำและไม่ได้อยู่ในระบบหมุนเวียนมาก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มีรอยขีดข่วน หรือเป็นเหรียญเก่าๆหน่อยนะครับราคาก็อาจจะลดลงมามากนะครับ มีราคาซื้อขายตามเว็บตามเพจอยู่ที่เหรียญละ 20 ถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 3 นะครับอันดับที่ 3 เคยขึ้นไปถึงอันดับที่ 1 มาแล้วนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ครบรอบ 25 ปี ครบรอบเมื่อปีพ.ศ.
2516 เป็นเหรียญวาระที่ 7 เหรียญนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่น้อย น้อยกว่าเหรียญอันดับที่ 4 และอันดับที่ 5 ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 1 ล้านเหรียญเองนะครับ จึงทำให้มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญสวยๆ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ 250 ถึง 300 บาทเลยทีเดียวนะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความนิยมของนักสะสมนะครับ ราคาจึงเกินหน้าเหรียญหลายร้อยเท่านะครับ แนะนำให้เก็บนะครับ เหรียญของรัชกาลที่ 9 ทุกเหรียญมีคุณค่าทุกเหรียญ เก็บยังไงให้สบายใจ เก็บยังไงให้ลูกหลานดู ก็เก็บนะครับ เก็บแล้วมีความสุข อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 จะเป็นเหรียญครบ 3 รอบของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ผลิตขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2506 สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญวาระที่ 2 นะครับ เหรียญวาระที่ 1 ก็คือเหรียญเสด็จนิวัตรพระนครที่ผลิตปีพ.ศ. 2504 นะครับ สำหรับเหรียญอันดับที่ 2 นี้นะครับ มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญ แต่เป็นเหรียญที่มีความนิยม และเป็นเหรียญที่มีลวดลายที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ สำหรับเหรียญนี้ มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ หรือเหรียญ UNC อยู่ที่เหรียญละ 230 ถึง 280 บาทนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีราคาประเมินพอๆกับอันดับที่ 3 แต่มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับ จึงทำให้เหรียญนี้ มีคุณค่าและมีราคานะครับ ต่อไปเป็นเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญสุดท้ายแต่เป็นเหรียญอันดับที่ 1 เป็นเหรียญไหนไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเหรียญนี้ เป็นเหรียญวาระที่ 1 เหรียญวาระที่ 1 ที่ผลิตของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เป็นเหรียญเสด็จนิวัตรพระนครนะครับสำหรับเหรียญนี้ผลิตขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2504 อายุของเหรียญ 60 ปีแล้วนะครับ จำนวนการผลิตค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ สมัยนั้นนะครับ ผลิตเหรียญที่ระลึกมาใช้เป็นระบบหมุนเวียนด้วยนะครับ จึงทำให้มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีความนิยม และเป็นเหรียญที่นักสะสม ชอบเก็บกันนะครับ แต่ผมแนะนำให้เก็บเหรียญใหม่ๆนะครับ จะมีราคาที่สูงกว่าเหรียญที่ผ่านใช้เยอะนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญนี้อยู่ที่ 4,430,000 เหรียญ ถึงแม้ว่าจะเป็นจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูง แต่หนังสือคู่มือประเมินเอาไว้อยู่ที่ราคาเหรียญละ 300 ถึง 400 บาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งราคาของเหรียญก็จะอยู่ที่ช่วงเวลานั้นๆด้วยนะครับ แต่นี่คือราคาปัจจุบันนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้ราคาจะลดลงมามากนะครับ เหรียญที่ผ่านใช้ก็จะมีราคาอยู่ที่ 80 ถึง 150 บาทนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ 5 เหรียญ 5 อันดับของเหรียญที่ระลึกชนิดราคา 1 บาท ที่มีราคาแรงและมีราคาประเมินเกินหน้าเหรียญหลายร้อยเท่านะครับ สำหรับใครที่ชอบเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์นะครับ ผมก็มีคำแนะนำให้เพื่อนๆเก็บเหรียญใหม่ๆนะครับ เนื่องจากราคาของเหรียญนะครับ แตกต่างกันเยอะสำหรับเหรียญใหม่กับเหรียญที่ผ่านใช้นะครับ แต่ในแง่ของการเก็บสะสม เก็บยังไงให้มีความสุข เก็บยังไงให้ลูกหลานดู ก็เก็บนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญผ่านใช้หรือไม่ผ่านใช้ ก็มีคุณค่าทางจิตใจทุกเหรียญนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ใครที่ชอบผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับ และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านมากนะครับ ที่รับชมและติดตามสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ